สวัสดีทั้ง 900 กับท่านตอนนี้ วันนี้ผมมีน้อง Yorkshire terrier นะครับ ปอมปอมตัวผู้ ปอมปอมน้องผู้ชายตัวนี้ของจริงๆของเราเริ่มต้นแต่ 15 ใบขึ้นไปนะครับ 15 ใบเทานะครับ เราจะถ่ายลง YouTube กันด้วยนะครับ เราจะถ่ายทำลง YouTube กันด้วยนะครับ ลงเป็นวิดีโอไลฟ์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไล่ทีละคนนะครับ ไล่น้องทีละคน ในเซตนี้ 4 พี่น้องสำหรับ Yorkshire terrier สายพันธุ์นี้เรียกว่าสายพันธุ์ Yorkshire terrier นะครับ ตอนนี้น้องปอมเนี่ยเรามีให้ดูเยอะมีให้ชมเยอะมากๆสำหรับน้องปอมนะครับ เรามีให้ชมมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าในช่วงนี้ค่าตัวเบามากลูกแชมป์หลานแชมป์เยอะด้วย ท่านใดอยากเข้ามาชมน้องปอมลาดพร้าว101ซอย46นะครับส่วนน้องปอมเราจะไลฟ์ประมาณ1ทุ่มถึง2ทุ่มน้องปอมเราจะไลฟ์ประมาณ1ทุ่มถึง2ทุ่มนะครับส่วนช่วงกลางวันผมขอเป็น Yorkshire กับน้องเฟรนช์ก่อนเนาะกดไลค์ให้หน่อยนะครับใน TikTok นะครับแล้วก็ทางเพจด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่างน้องยอร์กตัวไม่ใหญ่ครับประมาณ2โล2โลกว่านะครับ2โล2โลกว่าอ้วนหน่อย3โล ให้ดูเป็นเคส by เคสให้ดูเป็นตัวตัวไปนะครับอันไหนนี้นี่เรามาเริ่มจากน้องคนแรกกันเลยดีกว่าน้องคนแรกกันเลยดีกว่าHRYM1 HRYM1 น้อง Yorkshire terrier นะครับ Yorkshire terrier นะครับให้ดูใกล้ๆหน้าตาน่ารักถ้าใครสมัยก่อนทันยุคแบบปากกา The Dog นะครับก็จะมีน้องยอร์กเนี่ยเป็นโลโก้นะครับรู้จักปากกา The Dog ไหมครับสมัยก่อน พูดแล้วรู้อายุเลยนะเนี่ยพูดแล้วรู้อายุผมเลยอะ <laughs> ปากกา The Dog นะครับสมัยก่อนนะครับเราจะมีนะครับใครทันบ้างเอ่ยใครทันปากกา The Dog กด 1 ใครทันปากกา The Dog ยี่ห้อ The Dog นะครับกด 1 ผมชอบใช้มากเลยนะครับเพราะว่าชอบที่มีรูปน้องหมา ชอบที่มีรูปน้องหมาตรงปากกา The Dog ใครเคยใช้ เราแสดงว่าเราอายุเท่ากัน <laughs> ที่เป็นด้ามเขียนเนาะที่เป็นหมุนๆได้ ใครกด1แสดงว่าเราคือรุ่นเดียวกันสมัยนี้ไม่มีขายแล้วนะ หรือว่ายังมีอยู่ไม่มีแล้วเนาะสมัยนี้ไม่มีแล้วนะปากกา The Dog น่ารักมากนั่นคือโลโก้ของน้อง Yorkshire นะครับน้อง Yorkshire เป็นโลโก้ปากกา The Dog สมัยก่อนนะครับคนนี้น้องผู้ชายนะครับคนนี้น้องผู้ชายนะครับทักมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line @heropom คนนี้ HRYM1 นะครับปรบมือให้กับทุกท่านที่ทันปากกา The Dog ด้วยนะครับอ๋อเฟรนช์ยังไม่เริ่มเลยเนี่ยเดี๋ยวเฟรนช์เดี๋ยวรอ3หนุ่มข้างหลังมีน้องเฟรนช์รอน้องเฟรนช์แป๊บหนึ่งนะครับคนนี้ผมให้ที่28ใบเทานะครับพี่วันชัยแวะมาเคาะหัวใจให้ขอบพระคุณครับผมขอบคุณพี่วันชัยนะครับเคาะแบบรัวๆกันเลยนะครับพี่วันชัยครับผมเคาะไร้กันแบบรัวๆเลยนะครับน้องยอกน่ารักตะมุตะมิตาแป๋วๆนะครับเดี๋ยวมาจุกได้แล้ว น้องผัดยอร์กเขาจะยาวไปเรื่อยเหมือนผมเรานะครับน้องยอร์กเขาจะผมยาวไปเรื่อยๆเหมือนผมเราแล้วก็สีจะค่อยๆเปลี่ยนไป เหมือนแบบเหมือนเราย้อมผมอ่ะโคนผมสีที่เป็นสีจริงก็จะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม นะโคนผมสีที่เป็นสีจริงก็จะขึ้นมานะครับอันนี้น้องผู้ชายอ๋อหาวแล้วครับ HRYM1 นะครับสำหรับน้องยอร์กคนนี้นะครับ HRYM1 นะครับน้องปอมเดี๋ยวเป็นช่วงเย็นนะน้องปอมเดี๋ยวผมไลฟ์ช่วงเย็นตอนทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มกดติดตามมาได้เลย คนต่อไปนะครับน้องจิ๋วน้อง HRYM2 คนนี้จิ๋วสุดแล้วก็น่ารักสุดเลยหน้าแป๋วแหววสุดเลย จิ๋วสุดแล้วก็แป๋วแหววสุดคนนี้นะครับ HRYM2 นะครับ HRYM2 สำหรับน้องยอร์กนะครับแป๋วมากหน้าเหมือนโอ้โหตุ๊กตามากขอสอบถามน้องปอมความสูงจะเท่าไหร่คะเรารับมา5 เดือน สูงประมาณถ้ามาตรฐานตามประกวด22 เซนผมให้ 22ถึง30 จากหลังถึง 22ถึง30 เซนจากหลังถึงพื้นเนาะมันต้องดูตามเกรดดูตามคุณภาพด้วยแต่ว่าผมพูดโดยรวมแล้วกันก็คือเหมาตั้งแต่เกรดประกวดถึงเกรดที่เลี้ยงเล่นทั่วไปเลยเนาะ22ถึง30 เซนจากหลังนะครับจากหลังตรงคอตรงนี้ถึงพื้นนะครับไม่ใช่จากหัวนะคนนี้จะเป็นเล็กๆทีคัพหน่อยคนนี้35ใบเทานะครับคนนี้35ใบเทานะครับสำหรับน้องยอร์ก น้องยอร์กคนนี้35ใบเทานะครับน้องยอร์กคนนี้35ใบเทาตัวเล็กตุ๊กตามากฟาร์มเราอยู่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับฟาร์มเราอยู่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับน้องยอร์กน่ารักเนาะ ฝาก สำหรับชาว YouTube ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้เห็นคลิปของเรานะครับอันนี้เป็นวิดีโอไลฟ์ของ Yorkshire Terrier แล้วมีน้องเฟรนด้วยนะช่วงท้ายมีสุดหล่อ3หนุ่มข้างหลังนะครับสุดหล่อ3หนุ่มข้างหลังมาโชว์ตัวกันนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับไลค์ยังไม่ถึง 5,000 เลยนะกดไลค์กันมารัวๆเลยครับให้ถึง 10,000 กันเลยนะ รอบหน้าเวลามาเราจะได้เห็นกันง่ายๆขึ้นนะครับตัวหลังเป็นน้องเฟรนช์เป็นลูกแชมป์หมดเลยตัวหลังเป็นน้องเฟรนช์เป็นลูกแชมป์หมดเลยนะครับผม ตัวหลังเป็นน้องเฟรนช์ลูกแชมป์หมดเลยเห็นไหมครับเห็นความน่ารักไหมครับน้องยอร์กนะน้องยอร์กน้องยอร์ก คนต่อไปนะครับ18ใบ500เกรดเลี้ยงเล่นๆนะครับเกรดเลี้ยงเล่นสำหรับน้องยอร์กคนนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะน้องยอร์กเกรดเลี้ยงเล่นผู้ชายคนนี้ก็หล่อเหมือนกันนะครับใครอยากเอาไปอ้อนที่บ้านเลี้ยงง่ายนะครับ Yorkshire Terrier ด้านหลังเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแป๊บหนึ่งนะด้านหลังเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับด้านหลังเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับด้านหลังเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ น่ารักไหมครับน่ารักนะ หาวด้วยเงี้ยให้ดูหน้าใกล้ๆเลยครับตาผมกลมแป๋วมากเลย18ใบ500นะครับฝากกดติดตามความน่ารักของเด็กๆด้วยนะครับฝาก Follow ด้วยนะใน TikTok นะครับสวัสดีทางเพจด้วยนะครับทางเพจก็ไลค์ไปพร้อมกันเลยนะครับทางเพจกดไลค์ให้ผมได้เลยนะขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณพี่สันนะครับ <laughs> ขอบคุณพี่สันเข้ามากดไลค์ให้นะครับ สำหรับลูกสาวที่ชอบเรียกร้องเรียกพี่นะครับพี่สันครับเจ้าลิงน้อยให้เอาผ้าบังได้เลยนะให้เอาผ้าบังฝั่งที่เขามองเห็น เห็นพี่ๆเขาจะได้ไม่กระโดดบ่อยนะครับ คนนี้ 18 ใบ 500 น่ารักนะครับที่อยู่ตรงโลโก้ปากกา The Dog นะ คนนี้จะอยู่ตรงโลโก้ปากกา The Dog เราทันเนาะเราเป็นรุ่นเดียวกันเราเป็นวัยรุ่นเดียวกันดีกว่า ใช้คำว่าเราเป็นวัยรุ่นเดียวกันนะครับเราทันปากกา The Dog ด้วยนะครับสำหรับลูกสาว 18 ใบ5โอ้ยยังไม่ได้ดามหูเลยลืมทุกวันเลยเมื่อวานไลฟ์ก็ลืมดามหูคนนี้ 18 ใบ 500สำหรับลูกสาวนะครับ18 ใบเทา500สำหรับลูกสาวก็ลืมทุกวันเลย 18 ใบ 500สำหรับลูกสาว HRYF4 สำหรับน้องคนนี้นะครับโตมาเป็นสี black tan นะโตมาเป็นสี black tan นะครับ HRYF4 HRYF4 นะครับ HRYF4 ยก 18 ใบ 500 ขึ้นไปถึง 35 ใบนะครับแคปภาพหรือว่าสอบถามที่ Line @heropom มีรูปให้แล้วนะครับเรามาดูเจ้าหมูอ้วน น้อง French ของเราเจ้าหมูหน้าสั้นเวอร์มากนะครับนี่เป็นลูกแชมป์นะครับเป็นลูกแชมป์นะครับ น้องสูง1ไม้บรรทัดเราเลี้ยงเล่นสูงไปอ้าวไม่ครับไม่สูงไปปกติครับผมไซส์ปกติสำหรับน้องปอมปกติ เห็นไหมครับนี่นะ ขายไม่บอกราคาบอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้นะครับผิดกฎนะครับต้องเข้าใจก่อนนะหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจกฎของ TikTok แล้วก็กฎของ Facebook นะครับเราจะปลิวนะครับถ้าเราแจ้งราคาในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราแจ้งไม่ได้นะครับสนใจจริงมีไลน์มีบ้านให้เข้ามาชมให้เข้ามาดูไม่ต้องกังวลครับไม่มีการหลอกลวงอยู่แล้วสำหรับฟาร์ม heropom ไม่มีการหลอกลวงไม่ต้องกังวลนะครับขายบอกราคาไม่ได้ไม่ใช่ไม่บอกราคาอีกแล้วบอกไม่ได้ครับผมแจ้งไม่ได้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะสำหรับใครที่จะมาชมไลฟ์นี้นะครับต้องทำความเข้าใจก่อนไม่สามารถแจ้งราคาผ่านทางไลฟ์สดได้แม้กระทั่งเพจ Facebook ก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวปลิวนะครับปลิวไปเยอะแล้วนะครับผมเรามาชมกันต่อดีกว่านะครับเมื่อกี้เป็นความรู้เกี่ยวกับการแจ้งราคาไปแล้วรอบนี้เรามาชมกันต่อน้อง French bulldog ครับผมมาชมตัวจริงได้ที่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับมาชมตัวจริงได้ที่ลาดพร้าว101ซอย46ดูหน้าซะก่อนหน้ามูทู่มากหน้าสั้นมากคุณสไปร์คุณสไปร์ คุณสไปร์มาออกไลฟ์สักหน่อยซิมา คุณสไปร์โอ้โห น้องสไปร์มาแล้วนะครับสไปร์โอ้โหใครเป็นแฟนคลับสไปร์นะครับกด1กด2กด3กด4ให้เลยนะครับ บริการส่งมีครับผมเรามีบริการส่งด้วยนะครับใช้รถยนต์ส่วนตัวนะครับน้องสไปร์นะครับผมพี่สไปร์ของเรานะครับมาโชว์หล่อแล้วมาโชว์หล่อ เป็นดาราแล้วนะสไปร์เดี๋ยวนี้เป็นดาราใครที่มาฟาร์มของเราต้องถามถึงสไปร์นะครับโอ้โหอยากเห็นตัวจริงนะครับอยากเห็นตัวจริงน้องสไปร์จังเลยเห็นแต่ในไลฟ์ <laughs> โอเคครับผมคนนี้หล่อไหมครับน้อง French คนแรกน้องผู้ชายนะคนแรกแคปภาพแล้วไปที่ Line @heropom ได้เลยนะครับน้องยอกดูแลโอ้ยยอกดูแลง่ายมากครับผมอาบน้ำอาทิตย์ละครั้งอาบเองได้เลยเป่าขนเหมือนผมเราเลยคนนี้เป็นสีครีมนะครับคนนี้เป็นสีครีมหน้าสั้นมากอ่ะให้ดูหน้าข้างๆคือ ให้ดูหน้าข้างๆไม่มีนั่งเลยไม่มีดั้งเลย ไม่มีดั้งเลย ไม่มีดั้งเลยจริงๆไม่มีดั้งเลยนะครับ ไม่มีดั้งเลยนะครับสำหรับน้องเฟรนช์ น้องงุ้งยิงน่ารักมากดำๆมี <laughs> ครับผมน่ารักอ่ะสำหรับน้องเฟรนช์คนต่อไปมาดูขาวครีมมีแต้มๆนะครับ จะเวลาอุ้มทำหน้า มันต่างกับไลฟ์ขายเสื้อผ้าหรืออาหารยังไงคะถึงแจ้งราคาไม่ได้สิ่งมีชีวิตครับเสื้อผ้าเป็นสิ่งไม่มีชีวิต พวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นคือสิ่งที่แตกต่างนะครับเป็นกฎของเขานะครับถ้าเลี้ยงยอร์กเลี้ยงยังไงครับน้องยอร์กใช้พื้นที่ประมาณแค่นี้ครับเมตรคูณเมตรเมตรครึ่งคูณเมตรอย่างเงี้ยได้ ให้อาหาร2มื้อเช้าเย็นจริงๆสุนัขทุกสายพันธุ์เลี้ยงไม่ยากนะครับบอกไว้ก่อนแต่ว่าพอเป็นพันธุ์เล็กใช่ไหมครับพอเป็นพันธุ์เล็ก คอนเซปต์คือทานน้อยอึน้อยใช้พื้นที่น้อย18ใบเทาใช่เราจะใช้คำว่าใบเทานั่นคือเป็นโค้ดลับ <laughs> ใบเทาก็พยายามบอกนะแต่มันบอกไม่ได้นะครับผมก็ เป็นการไลฟ์แบบน่ารักน่ารักนะครับเห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหมนี่หล่อนะครับตอนนี้น้องเฟรนช์มีแต่น้องผู้ชายนะครับมีแต่ลูกชายเลยมี3หนุ่ม3หนุ่ม3มุม3หนุ่ม3มุมมีแต่ลูกชายคนนี้ก็ลูกชายเมื่อวานใส่ชุดมาให้ดูด้วยนะเมื่อวานแต่งตัวหล่อเลยนะครับเมื่อวานแต่งตัวคนนี้คนที่3แล้วนะครับสำหรับน้องเฟรนช์หนูมาแทะเข็มขัดไม่ได้ลูก <laughs> แทะเข็มขัดไม่ได้หนูมาอยู่ฝั่งนี้กันนะลูกนะ หนูมาอยู่ฝั่งนี้กันนะลูกนะ น่ารักกันคนละแบบอันนี้น่ารักแบบตุ๊กตาอันนี้น่ารักแบบกวนๆนะครับสำหรับน้อง French bulldog น่ารักแบบกวนๆนะครับโอ้โหกวนไหมกวนไหมเราอ่ะ กวนไหมเราอ่ะ ลอยได้แล้วครับผมลอยได้เจ้าหมูอ้วนอย่างน้องเฟรนเขาจะโตอยู่นะครับผมโตโตโตค่อนข้างโตนะครับน้อง Yorkshire อยู่บ้านคนเดียวใช่ครับผมอยู่บ้านคนเดียวได้นะครับเขาสามารถอยู่ได้ 8-9 ชั่วโมง10 ชั่วโมงได้เลยนะ กี่เดือนอ่ะก็ดีนะคะอะไรนะครับ คนนี้นะครับโอ้คนนี้น่าจะ45นะคนนี้45ใบเทานะครับน้องเฟรนเซตนี้เป็นสายเลือดแชมป์เดี๋ยวตอนเย็นนะครับเราจะมีไลฟ์น้องปอมกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่วงเย็นเราจะมีไลฟ์น้องปอมกันฝากติดตามด้วยนะฝากติดตามด้วยโอ้โหขอบคุณการกดไลค์ถึง 10,000 ครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่วงเย็นเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์น้องปอมกันเยอะเลยแล้วก็เดี๋ยวสนุกสนานแน่นอนเพราะว่าจะมีน้องๆที่เขาทำงานเสร็จแล้วเขาว่างอ่ะเขาจะมานั่งไลฟ์ด้วยต่างกับตัวที่เขาขาย 18-20 ยังไงอ๋อพวกนี้เป็นลูกแชมป์ครับ พวกนี้เป็นลูกอเมริกันแชมป์กะโหลกใหญ่กว่า พวกนี้เป็นลูกอเมริกันแชมป์กะโหลกใหญ่กว่า body หุ่นทรงดีกว่า จริงๆไม่ได้อยู่ที่สายเลือดอย่างเดียวความสวยยีนที่เขาได้มาพวกนี้คือยีนเด่นที่เขาได้มานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สวยมากๆเลย อันนี้สวยมากๆเลยนะครับผม เห็นกะโหลกไหมครับหน้าเนี่ยแบนหน้าย่นมากเห็นกะโหลกไหมครับหน้าแบน ตรงกะโหลกนะครับหน้าแบนแล้วก็หน้าย่นมากๆเห็นไหมครับนี่ หน้าแบบหักมากๆแล้วก็สายเลือดดีมากเป็นสายเลือดอเมริกันแชมป์เลยนะครับเป็นสายเลือดอเมริกันแชมป์นะครับผมสายเลือดดีหล่อขึ้นหน้าเนี่ยเห็นไหมครับโอ้โห มนกลมคนนี้หัวสวยมากคนนี้คือเบอร์หนึ่งที่มีตอนนี้ อาหารที่ให้น้อง Yorkshire เป็นอาหารเม็ดครับผมของผมตอนนี้ผมใช้ Royal Canin อยู่เนาะผมใช้ Royal Canin Mini Starter อยู่นะครับทานมื้อละ2ช้อนโต๊ะนะครับขอบคุณที่ให้ความรู้ยินดีครับผมสอบถามมาได้เลยนะปอมเริ่มตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไป เริ่มต้นตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไปนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่15ใบเทาขึ้นไปท่านใดอยากมาชมเด็กๆนะครับของเราอยู่ลาดพร้าว101ซอย46นะครับลาดพร้าว101ซอย46นะครับนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับก่อนเข้ามาชมนะครับอย่างน้องยอร์กเนี่ยเรามีแม่พันธุ์ประมาณ40แม่ไม่เยอะแต่อย่างน้องปอมเรามีแม่พันธุ์แบบ400กว่าแม่นะครับรวมตัวผู้อีกประมาณ500นะครับอย่างน้องปอมเรามีเยอะมากๆมีแม่พันธุ์เยอะนะครับน้องยอร์กเริ่มที่18ใบ500ครับผมคุณพิกกี้นะครับ18ใบ500ถึง35อ่ะอันนี้18 5อันนี้35มีความต่างกันในเรื่องไซส์ความหน้าตุ๊กตาความหน้าแบ๊วนะครับมีความแตกต่างกันโอเคครับสำหรับไลฟ์วันนี้นะครับก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับฝากทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับฝากทางช่องทาง YouTube ด้วยอย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพราะเดี๋ยวนี้มันมีช่องเยอะเพราะฉะนั้นการมองเห็นจะน้อยลงดังนั้นการกดกระดิ่งแจ้งเตือนอ่ะเราจะได้มาเจอกันทุกครั้งที่มีการลงคลิปให้ชมจะได้ชมความน่ารักของเด็กๆด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องลากันไปก่อนกับน้อง Yorkshire และก็น้อง French นะครับกับน้องสไปร์ของเราด้านหลังนะครับกับสไปร์นะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันช่วงเย็น1 ทุ่มถึง2 ทุ่มประมาณนั้น1 ทุ่มถึง2ถึง1 ทุ่มถึง2 ทุ่มประมาณนั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับ